เฮ้ยไอพวกโจรสลัดทั้งหลายข้าคือโอสมัตอาคี สมบัติของพวกแกน่ะฉันฝังเอาไว้ที่นั่นไว้หมดแล้ว แกไปหาสมบัติของแกเองนะ และนี่คือยุคสมัยแห่งโจรสลัด ขอขอบคุณคนดูทุกคนทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดทั้งผู้เก่าผู้ใหม่และผู้อื่นๆทุกช่องทางไม่ว่าจะ TikTok Facebook ในกลุ่มโมแกสักที่ในช่องทางไหนก็ตามขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปแบบจริงจังละ ไปเน้น TikTok มา เราไม่ได้เน้น YouTube เลยเดี๋ยวเราจะทำ YouTube แบบจริงจังอีกนะครับช่อง YouTube SIT THE GAME ก็ผู้ติดตามได้เพิ่มขึ้นมา 5,000 คนแล้วนะครับหรือ 5,000 Subscriber นั่นเองจะมีกิจกรรมแจกของขวัญหลอก 5,000 Subscribe แจกแฟชั่นที่เสริมโมแก
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เยสิเกโดปูเบเบ อาซิบาปูเป จริง ฮามุนาโนตาดาชิจิโกโดเจโกกาดา กันปี ไม่อยู่จริง ไปเกาะโจรสลัดกันเลย ว่ายน้ำว่ายน้ำ หน้าไปเกาะโจรสลัด
นะครับอยู่กับ SIT THE GAME เช่นเคย ในเซิร์ฟโมแกนมีอีเวนต์ใหม่โคตรเจ๋งธีมโจรสลัด ธีมวันพีซนะครับ เห็นอะไรข้างหลังนั่นไหมนั่นคือมังกรโคโดโมะแห่งวาโกกุกินะครับ <laughs> หมุนติ้วหมุนติ้วเลย ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นผลไม้ปีศาจเป็นต้นผลไม้ปีศาจนั่นเองหมุนติ้วหมุนติ้วกินไม่ได้แฟชั่นตกแต่ง แล้วอีเวนต์โจรสลัดนี่มันมายังไงครับพี่มันทำยังไงอ่ะผมจะมายังไงผมอยากทำอีเวนต์นี้ครับโอ้ง่ายๆเลยครับ น้องๆก็หนูพี่ๆแล้วนะเปิด GPS ขึ้นมาครับเลือกไปที่อีเวนต์ มันก็จะมีหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเกาะคุกเอ็มเพลดาวหรือแม้แต่มารีนฟอร์ดก็ตามนะครับ แต่จุดแรกที่เราต้องมาก่อนเลย ลานกิจกรรมของอีเวนต์นี้นะครับ เลือกไปที่ลานกิจกรรมเลยครับเดี๋ยว GPS จะนำทางคุณมาเอง ภายในลานกิจกรรมก็จะมี พวกแฟชั่นอะไรต่างๆไว้ให้แลกนะครับตามจุดเลยโคตรเยอะบอกให้ อีเวนต์นี้ของแต่งตัวแฟชั่นเยอะมากครับอย่างแรกเลยก็คือเอฟเฟกต์มังกรแบบนี้โคตรเท่เอฟเฟกต์ตัวนี้จะเพิ่มบวก damage ให้อาวุธดาบมังกรบวก1นะครับใส่คู่กันเนี่ย damage จาก 17เนี่ยกลายเป็น 18 เลยแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะของที่ใช้แลกก็จะมีกระจกวิเศษเหล็กดำเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยตามนี้ก็จะใช้แค่299สำหรับสายเติมนะ ส่วนของต่างๆหายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ และอีเวนต์นี้มีดาบพลังแฝงดาบของบิ๊กมัม แม่จะอยู่ที่ 12 นะครับคุณสามารถเอาดาบเก่ามาแลกเป็นดาบใหม่ตัวนี้ได้นะไม่ต้องใช้ cash นะครับสำหรับใครที่มีดาบอยู่แล้วนะดาบพลังแฝงเท่านั้นนะของที่ใช้ครับมีคาตานะ กระจกวิเศษเหล็กดำเกล็ดมังกร เหรียญทหารเรือ เหรียญโทษชิ้นส่วนผลปีศาจแล้วก็ cash 9799ถ้าใครมีพลังแฝงอยู่แล้วก็ใช้พลังแฝงมาแลกได้ไม่เสีย cash แฟชั่นหมวกเอสมัตอาคี ส่วนของที่ต้องใช้แลกเนี่ยมาดูกันเอาเองนะครับเพราะเราต้องเลเวลหลายชุดหลายแฟชั่นมากเหลือเกินจะให้ดูทุกอย่างมันก็เสียเวลาคลิปนะครับ คลิปมันจะยาวเกินนะแฟชั่นกีตาร์บลูก ไอ้เจ้าตัวโครงกระดูกที่อยู่ในกลุ่มหมวกฟางนั่นเองหมวกชอปเปอร์สาวๆน่าจะชอบนะอันนี้ผ้าคลุมโดฟามิงโกสีชมพู หมวกของเผ่าคนยักษ์ กลองของเอเนล ผ้าคลุมของพลเรือเอก ผ้าคลุมทาฟาก้าลอ เนื้อก้อนยักษ์ของลูฟี่หมวกฟาง หมวกฟางของลูฟี่ ดวงอาทิตย์ลูกน้องบิ๊กมัม หนูน้อยซันนี่ และสุดท้ายเอฟเฟกต์รอบตัวของเทพนิกา หลังจากที่เราดูของแต่งตัวไปแล้วแฟชั่นอาวุธ ต่อไปเราจะพามาฟาร์มไอเทมอีเวนต์กันนะครับ ว่าไอเทมอีเวนต์เนี่ยมันหาฟาร์มได้ที่ไหนกันบ้าง หาฟาร์มได้จากไหนนะครับ ให้ทุกคนเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนครับ คุณจะเห็นนี่ย่ามวันพีช นี่มันจะมีเก็บสะสมพวกไอเทมอีเวนต์ของ รางวัลต่างๆที่ได้จากการฟาร์ม ตามนี้ ประมาณนี้เลยส่วนชิ้นส่วนขนวิสาจเนี่ย อันดับแรกเลยอยู่เกาะของลานกิจกรรมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาเลยนะ ชิ้นส่วนผลปีศาจอันดับแรกเลยก็ต้องมาที่ เกาะลานกิจกรรมอันดับแรก นี่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ นะครับมีมังกรล้อมรอบแล้วก็เดินมาสามารถรับได้1 ชั่วโมงนะครับ ต่อ1 ชิ้นต่อชั่วโมงนะ1 ชั่วโมงแล้วเราก็มารับอีกทีได้เลยนะ อ่ะได้มาแล้วชิ้นส่วนผลไม้ปีศาจ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยนะครับ ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือเกาะมารินฟอร์ดนั่นเอง ให้เราวิ่งมาตรงนี้ มันจะมีจุดเบิกเรือนะครับหรือใครจะใช้ฮอไปก็ได้ แนะนำว่าให้ใช้เรือดีกว่า ได้ฮอก็ดีแต่ใครมีฮอก็ฮอไป เบิกเรือตรงนี้แล้วเราก็ไปที่เกาะมารินฟอร์ดเดี๋ยวเปิด GPS นะครับ เกาะมารินฟอร์ดนะ คือเราต้องไปอันที่ใกล้กว่า ใกล้นะใกล้ๆก่อนนะครับ ไปกันเลย โอ้โห โยโหโหโห โหโหโห โห เราก็มาถึงเกาะมารินฟอร์ดแล้วครับ เกาะนี้โอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ยเรือระเบิดโดนโจมตี เกาะนี้ที่เราจะมาฟาร์มกันก็คือเหรียญของทหารเรือนะครับ เหรียญตาทหารเรือ ชิ้นส่วนสำคัญ ในการแลกไอเทม มันจะมีพลเรือเอกอาคาอินุนะครับซึ่งเป็น ABC ที่เรา ต้องไปตีเพื่อรับเหรียญทหารมานั่นเอง อันนั้นเกิดอยู่ตรงนู้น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 ตีเลย นี่นะมันก็จะมีคนมาแย่งกันแล้วก็สวนกันได้นะครับ เราพยายามแย่งให้ได้ เป็นคนแรกนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตุยจะตุย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือคนทำ damage จังหวะสุดท้ายนี่จะได้รับเหรียญไปอันนี้คือไม่ได้นะ ว้าแย่จัง เอาครับเดี๋ยวเราหาตัวใหม่นะ นี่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 ตีตีตีอันนี้น้องกระต่าย นี่กระทืบกระทืบกระทืบเราน่าจะได้นะครับ นี่เราได้มาแล้ว เหรียญตราของทหารเรือนะ <laughs> เกาะที่เราจะไปกันอีกก็คือคุกอิมเพลดาวนะ คุกที่เอาไว้ขังนักโทษนะครับ จะอยู่อีกฟากของทะเลเลยนู่นไกลๆนู่นนะโอ้อย่างไกลแนะนำว่าให้ใช้ฮอไปก็ได้หรือขับรถทางบกไปก็ได้นะครับ ใช้เรือแบบผมไปก็ได้เบิกไปเลย สำหรับภารกิจนี้เราต้องไปช่วยเหลือนักโทษก็คือนักโทษโดฟามิงโกที่อยู่ในคุกอิมเพลดาวช่วยเหลือออกมาเราก็จะได้รับเหรียญนักโทษมาแลกของรางวัลกิจกรรมนั่นเอง เฮ้ยมาถึงแล้วคุกอิมเพลดาวเว้ยเว้ยเว้ยเหมือนเขากำลังแย่งกันตีแล้วนะรีบไปเลย เราจะพลาดไปได้นะแบบนี้ วิ่งไปเขาวิ่งไป โอ้โหลุมกันอย่างกระสุนฟองบี้ฟอมบี้ไปเนี่ย อุ้ยเราน่าจะมาไม่ทันนะคนกดกันเยอะแยะแล้วอ่ะเขาเพิ่งตีกันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรารอชั่วโมงใหม่นะภายใน30นาทีจะเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไอ้คุกอิมเพลดาวการช่วยเหลือนักโทษทุกๆ30นาทีนะ นี่ตีอาคาอินุนะครับ พลเรือเอกอาคาอินุใช่ไหมวะใช่แหละมั้ง <laughs> ตีครับตี NPC ครับตอนนี้ทุกคนก็ช่วยกันตีนะครับ พอตี NPC เสร็จเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือโดฟาบิโก้ได้ เมื่อช่วยเหลือเสร็จ จะได้รับเหรียญนักโทษ แต่ว่าที่สำคัญประเด็นสำคัญเลยก็คือ จะกดได้แค่10คนตลอดครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เกิน10คนไม่ได้ คนที่11กดได้เมื่อไหร่ก็คือ ไม่ได้แล้วต้องรอชั่วโมงหน้าครึ่งชั่วโมงหน้า เพราะฉะนั้นแล้ว ระวังให้ดี ไปให้ไวให้ว่อง เพราะว่า10คนเท่านั้นที่จะสามารถกดได้ ต่อครั้งนั่นเองต่อรอบ ให้เอ้ยเปิดประตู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 เข้าไปเก็บเหรียญ ช่วยเหลือโดฟามิงโก เปิดประตูแล้ว รีบเปิดรีบเปิด เร็ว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  เอ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไง กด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 ทันไหมทันไหมหุยห้าวิ นี่ต้องได้ต้องได้ บอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องได้แล้ว แต่เหรียญนักโทษแน่แน่ ได้ไหมได้ไหมคนทำอีเวนต์โคตรเยอะเลย คือหนาแน่น ยังไงครับจะได้ไหม กดทันไหมโอ้ยกดทันได้เว้ยไปแล้ว อ่ะ ต่อไปเราจะไปฟาร์มเกาะกันนะครับไปหากล่องสมบัตินะ ของฟาร์ม item อีก3ชิ้นนั่นเอง ไปกันเลย เปิด GPS ไปที่เกาะแรกเลยนะครับ เกาะที่1อยู่ตรงนี้ คือเราจะไปหากระจกวิเศษกันนะ สำหรับกระจกวิเศษเหล็กดำแล้วก็เกล็ดมังกรเนี่ยก็คือวิธีการหาแบบเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละเกาะนั่นเอง เอาละเราก็มาถึงเกาะแรกกันแล้วนะครับเกาะแรกก็กระจกวิเศษที่บอกไปนะ เราก็ต้องรอกล่องเกิดทุกๆ5นาที จะสามารถเก็บกล่องได้ นะครับตอนนี้ก็มีคนเก็บมากมายเดี๋ยวรอกล่องหน่อยแล้วกัน มันจะมีเกิดตรงไหนบ้างไงกล่องเกิดแล้วเราไปเก็บเลย ปึ๊บคนที่กดคนแรกเท่านั้นนะครับถึงจะได้ของรางวัลในกล่องนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบแย่งนะครับ กดคนแรกจะได้คนแรก ใครกดคนที่สองจะไม่ได้แล้ว อย่าลืมว่าทุกๆ5นาทีกล่องมันรีนะ เก็บไปแล้วครั้งหนึ่งก็ต้องรออีก5นาทีถึงมันจะโผล่มาให้เก็บ ได้มาแล้วกระจกวิเศษ เราไปหาเหล็กดำกันต่อไปเกาะที่2เลยนะครับไปลุย การหาก็แบบเดิมเลยครับเปิดหีบสมบัติเพื่อ หาพวกของรางวัลในกล่อง ก็คือเกาะที่สองก็จะได้เหล็กดำนะ เราต้องเดินวนรอบๆหากล่องที่มัน drop เหมือนเดิมเลยทุกๆ5 นาทีจะเกิด แล้วก็วนหาไป ตรงไหนมีกล่องบ้างครับตรงไหนมีกล่องบ้างครับ วนไปเรื่อยๆหาให้ดีนะครับ เอ้ยกล่องกดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมาแย่งไหมเนี่ย รีบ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 เราต้องเอาให้ได้เลย ปั๊บ ปึ๊บ มาได้เหล็กดำมาแล้ว ทีนี้เกล็ดมังกรเกล็ดมังกรหาที่ไหนครับ ไม่มีอยู่ใน GPS นะครับนี่เหล็กดำเราก็ได้มาละต่อไปก็เกล็ดมังกร เกล็ดมังกรอยู่ใกล้ๆกันเลยเกาะนะ แต่เราเปิด GPS ไม่เจอนะเราต้องเปิดแผนที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลย นะครับ ใกล้ๆกันนิดเดียวห่างจากเกาะสองเล็กน้อย วิ่งไปหลังเกาะก็เจอแล้ว อยู่หลังเกาะตรงนี้เลยนะครับ เดินเข้าไปเห็นไหมนั่นไงเกาะที่สาม ไปเลย เช่นเดิมเช่นเคยก็แบบเดิมเลย หากล่องเหมือนเดิม เดินวนหาไป เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยากเย็นไม่ยากเย็น ทำง่ายๆครับอีเวนต์ดีแต่จะใช้เวลานานหน่อย เจอกล่องแล้วเก็บเลย ชืบ เราเก็บกล่องนี้ได้เราก็จะได้รับเกล็ดมังกร ทุกคนก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มได้ครบที่ต้องการก็เอาไปแลกพวกแฟชั่นนะครับ ได้รับมาแล้วเกล็ดมังกรเนอะ ประมาณนี้ เอาละครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้ อีเวนต์นี้เนี่ยจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชวนเพื่อนพี่ๆน้องๆก็มากดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมฉลอง 5,000 subscribe SIT THE GAME นะติดตามในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนเลยนะครับ ไปเลยจ้าขอบคุณที่รับชม